สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมใน First GTCV ผู้กันอีกแล้ว เราจะมาจับเปิดกล่อง VIP กันนะครับ สูตรไม่ใช่อะไรครับ อันนี้ที่อัดอีกแล้วนะครับ 1 2 3ครับ 1 2 3ครับ เข้าไปในกล่องอันนี้ครับ กดครับตรงนี้ครับ ดูปืนไว้ ดูปืน จำปืนไว้ เอาปืนอะไร
อะไร
จำไว้นะครับ เจ้าปืนอะไร เอามีด ปืน กดซื้อด้วย แค่นี้นะครับ แล้วก็กลับมาเลื่อน 1 2 3 1 2 3ครับ เข้าไปอยู่ระหว่างกลางครับ แล้วบอกปืน ปืน ปืนเนาะ ปืนดี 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 ปืนเด่น ปืนดี ปืนเด่น ปืนดี ปืนเด่น เอ้า ติดดิเฮ้ย ติดดิเฮ้ย ติดดิ ติดปืนอะไรครับ ลุ้น ดักไหน คุณโฟกครับ คุณโฟกครับ ผมได้อีกแล้วครับ ก็ลา ไงก็ลากันไปก่อนครับ ขอบคุณครับ